อยากวิ่งก็วิ่ง
เอาไป ไปอยู่ด้วยกันสิ
แดดร้อนลูกแดดออกลูกไม่ไป
ไหนออกกำลังกายก่อน เวนิสเวนิส โอเค โอ้ยไม่จ้ะ ไปไหนลูกเอาค่อยๆ ไหนออกกำลังกายก่อนทำยังไงนะ นี่ไงนี่นี่วิ่งวิ่ง นี่นี่ไงออกกำลังกายก่อน เหนื่อย ดูพี่พลอยใส่นะวิ่งไปวิ่งมา ให้แม่จับ โอ้ยลูก ไปสาย
นะ ก็ยังมีตังค์แล้วแหละเท่าไหร่
มึงดูลูกมึงสิ เอามา เดี๋ยวตรงนี้แดดร้อนอยู่เดี๋ยวค่อยไปนะโอเคไหมแอบขี่ก่อน จ้าลูก จุ๊จุ๊ไม่ใช่